ปางทรงรับผลมะม่วง พระอิริยาบถนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายวางหงายบนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวาถือผลมะม่วง ประวัติย่อ หลังจากที่พระพุทธเจ้ารับสั่งแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล ว่าจะทำปาฏิหาริย์ที่โคนต้นมะม่วง พวกเดียรถีย์หรือนักบวชนอกพุทธศาสนา สั่งให้บริวารของตนถอนทำลายต้นมะม่วงทุกต้นในบริเวณนั้น เพื่อขัดขวางการทำยมกปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้า ครั้นถึงเช้าของวันเพ็ญเดือน 8 คนดูแลสวนของพระเจ้าปเสนทิโกศลชื่อขันธะ ได้ถวายมะม่วงสุกผลหนึ่งแก่พระพุทธเจ้า พระอานนท์ทำเป็นน้ำปานะถวายพระพุทธองค์ ครั้นเสวยเสร็จก็รับสั่งให้นายขันธะปลูกเมล็ดมะม่วงในที่นั้น พอพระองค์ทรงล้างพระหัตถ์ลงบนปากหลุมเท่านั้น เมล็ดมะม่วงก็ออกหน่อเจริญเติบโตแผ่กิ่งก้านสาขาเป็นร่มเงาใหญ่ สมบูรณ์ด้วยช่อและผลในทันใด